มายกที่หนึ่ง ขึ้นมานี่ทักทาย ด้วยอาวุธยาวๆครับ วางขวาคนละดอก ต่อยด้วยหมัดขวาครับเอาวางขวา แม่ขวางหน้าเลยนะครับ ตีด้วยเข่าขวาเข้าไป ตีด้วยเข่าขวาครับโอ้ ตบด้วยเข่าซ้าย โอ้โหครับ เอามา เอามากบใน ตีด้วยเข่าซ้ายครับ ตีด้วยเข่าขวาคืนครับ บัวขาว เพชรก้องหล้าขวามา ซ้ายต่อยได้มา บัวขาวตบด้วยเข่าขวาครับ มีซ้ายวางขวาวางซ้ายแทงขวา เพชรก้องหล้าซ้าย บัวขาวก็ตีด้วยขวาครับในยกที่หนึ่งครับ นี่คือสุดยอด วันนี้ หนึ่งหัวถนน นำมาให้ดู เป็นการวัดกันและกันนะครับระหว่างนนทบุรีกับ นครปฐม ครับ ทางมุมแดงนี่ พี่เลี้ยงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเพชรเอกเพชรโทบูมเด็กเสียนเอา ตอนนี้มาให้กำลังแรงใจครับแล้วก็นวดเพื่อนนี่แหละแล้วก็บอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ เราเป็นการกระตุ้นเตือนเพื่อนแหละครับ แม่วันนี้อากาศ น้ำค้างแรงครับนะครับบอกเลยครับ ยกที่สอง ข่าวว่ากบตบด้วยเข่าคืนเอา โอ้โหพระการงานแล้วครับ เป็นยกที่3ครับ ของคู่ชิงแชมเปี้ยน พิกัดน้ำหนัก29 กิโลกรัมมาดู คู่นี้นี่ออกอาวุธกันนี่ไม่ต้อง อธิบายอะไรมากมาย เพราะว่าทั้งคู่นี้ นะครับออกอาวุธกัน หนึ่งหัวถนนนี่ทำการบ้านมาดีมากว่าคู่นี้ออกมาสูสีสนุก นะครับ ผ่านไปแล้ว3 ยก นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วครับว่า แชมเปี้ยน2 จังหวัด นนทบุรีกับนครปฐมนี่ นะครับใคร และคู่นี้นี่นะครับนะก็จะได้รับความอนุเคราะห์ จาก ยก ที่ 4หมดยกที่ 4ครับ
แดงแล้ว
เดี๋ยวจบจากคู่นี้ เป็นคู่เอกนำรายการครับ ระหว่างยอดแสนลักษณ์ อบางปะอิน กับสไนเปอร์สอสสิวัฒน์ครับ ต่อไปเป็นยกที่5ยกสุดท้าย ของคู่ชิงแชมเปี้ยน2จังหวัด นนทบุรีนครปฐมครับ แดงบัวขาวสทไม้อยุธยาฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องหล้าอภัคจิรา
น้ำเงินมา แต่ว่าแดง
ครับ
มวย
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่
แดงบู น้ำเงินบู
ของ นักมวยทั้งคู่ครับ
แดง
ครับโอ้ ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ เจสิครับ เจสิให้เกียรติ นะครับนะ คาดเข็มขัดให้กับผู้ชนะในคู่นี้ครับ ครับนี่
น้ำเงินพลิกป่า